You are my special. You are my special.
เราเปิดคลิปไปต่อยแม่งเลยแล้วกันไม่ต้องเปิดคลิปแม่งแล้วต่อยแม่งเลย
<laughs> ต่อยแม่งเลยใช่ไหม
ต่อยแม่งเลยเปิดคลิปอะไรไม่ต้องเปิดแม่งแล้วเล่นแม่งเลยตีกันมั่วเลยวะ
นี่ผมต่อยใครไม่รู้อยู่ ไปไหนไอ้หนุ่มมาเลยเฮ้ยเขาใช้โกโจโอ้โอ โอ้ยอะไรอ่ะ
แต่เขาป่ากลางอาณาเขตวะเนี่ยไม่อย่างมั่วเลย
เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวโทจิไม่พังอาณาเขตทิ้งเหรอ
ไม่ไม่ทันได้ตีบอลเลย มันฟันได้อะอ๋อเหมือนจะบอลน่าจะใช้ไปแล้วเลยไม่ได้ฟัน
แต่ได้เขากัดจังหวะถูกนะผมโดนอะไร
ทำไมมันจงใจยิงแบบว่ายิงโทจิพร้อมคนอื่นด้วยเหรอมึงโรคจิตปะเนี่ย
ชิง <laughs> เฮ้ยจื้อวะเราร่วมมือกันร่วมมือ
แล้วมาต่อยทำไมวะเมื่อกี้กำลังจะใช้ skill เลยเจอ่า
ตู้ <laughs> จื้อวะเรามาทำคอมโบกันดีกว่า
ให้มันตีกันบ้างเถอะ ให้มันตีกันบ้างเถอะ
นี่อยู่ไหนอะ ยืนเรามาทำคอมโบใส่คนอื่นกันเราต้องหาคอมโบ
โอ้ยแม่งเอ้ย มันทำไมเอาแต่ตีผมวะเนี่ย
เขาไม่ตีบอสกันแล้วเนี่ยเขามานั่งตีคนกันแล้ว
ทางแม่งแล้วตีมั่วตอนนี้
ปุ๊บตุ้ม จ้ะ ประกาย ไม่น่าพูดชื่อท่าก่อนเลย
เฮ้ยมีคนกลางอาณาเขตอีกแล้วเหรอมันกลางอีกแล้วเหรอเออโทจิฟันทิ้งไป
ประกายทมิน เฮ้ยเฮ้ย ไม่นั่นของผมนั่นของผม
ตีมั่วแล้วไม่สนบอสแล้วตีคนแล้วตอนนี้
จ้ะ นั่นของผมเฮ้ยจื้อกูทำอย่างนี้ได้จื้อกูทำอย่างนี้ได้
โอ้ยโดนบุรสกิตายเลย
จื้อกูทำอย่างนี้ได้
เอาเลยเจจัดการเลย
เฮ้ยเชี่ย ชิบหาย
กดเลยเจกดเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมันฟันทิ้งเหรอ
ไม่มันไม่ใช่ของผม นี่ของผม
เอาเลยเจเอาเลยเอาเลยเฮเฮเฮ
มาแล้วมาแล้ว เอาเลยโดนให้หมดนี่แหละเอาดิอาณามันส่งซ่อนมาด้วย โคตรเอา โดนหมดปะเนี่ยเฮ้ยยังเยอะ จื้ออยู่ไหนอะอ๋อจื้ออยู่นั่น
กำลังตีคนอื่นอยู่
อยู่ไหนอะหาไม่เจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟาร์มเกตอยู่ไม่น่าได้ตีบอสแล้วตอนนี้ตีคนดีกว่า
โอ้ โหหมดเลยอะ โดนผมเก็บหมดอะตรงเนี้ย นี่ไงฟูกะ ติบจึ๊บจึ๊บท้าเฉือนชึบนี่โคตรเอา ผมโคตรตึงอะจื้อ
ฆ่าบอสเลยเจจัดการเลย
ตุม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 เฮ้ยมันมีสุคุนะจะแปลงร่างอีกรอบ
โอเคได้หนึ่งคน
ให้
บอสแม่งตายแล้วยังไม่ทันได้ฟาร์มอะไรเลยเจสกอร์ผมไม่ขึ้นเลย
ตายสิ เฮ้ยผมที่หนึ่งว่ะ <laughs> ผมที่หนึ่งเลยว่ะ
แม่งมีแต่คนแย่งกันตีอ่ะ
ผมเพิ่งแปลงร่างอยู่นะเว้ย
ผมแบบไม่ได้ตีใครเลยอะแบบไม่ได้เก็บเกรดจากใครเลยมีแต่คนโรคจิตกัน
อ๋อ เฮ้ยมันมีคนแปลงร่างอยู่ด้วยว่ะผมจะต้องฆ่าเขาก่อน ก่อนที่เขาจะกางอาณาเขตได้ไปไหนหนุ่ม เจือเลยเจือ
เออ
จุดกลางกลางหน้าเขียวของเขา เอ้ยแปลงร่างแล้ววะ ไอ้หนุ่มเออไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
เออ
เฮ้ยจี้อย่าไว้อย่าไป
อะไรล่ะ
โดนปะโดนปะสุคุนะโดนปะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
วูบเหมือนจะไม่โดนแฮะ
ทีนี้ก็เหลือแค่เราแล้วเจ
ใช่เหลือแค่เราแล้ว
ว่าว่าไงซูคูเจ เจขอโทษนะมันยืนซ้อนกันหน่อยดิ
เออ <laughs> หลับเลยมาจื้อเราต้องมารวมกันก่อนไว้ตอนนี้
ได้เลย
เดี๋ยวรีบใช้แอสเตให้หมดดิ
หมดแล้วเนี่ยจัดการไอ้หนุ่มหล่อคนนี้ก่อน
ตูมโอเค เอาเฮ้ยนี่ไม่จบอ่ะเราต้องสั่งสอนมาให้มันรู้ ว่าการมาแจ่มกับเรามันเจ็บแค่ไหน
เอาเลยเจ เออจัดมันจัดมัน
ตุ้ม ปากกายชมิน
เอ้ย
นี่มีด
มานี่เลยไอ้หนุ่ม
ไปไหนเจอใครวะ
<laughs> ไอ้คนเดิมที่โดน skill ไปอะดึงมาเฉยเลย
<laughs> แล้วมันโผล่มาได้ไงน่ะ <laughs> โอ
มันเพิ่งเกิดเลยมันจะตายอีกรอบแล้วเนี่ย้
มรสกิของโกโจโคตรอลังการอ่ะ
อะไรนี่ของโกโตต่างหาก
จริงจริง
จับมาเลยเจจับมาเลย
ตึกตึกตึก
เออ
เฮ้ยไอโจโกะนี่มันกำเริบเสิร์ฟสาร
จริงโอ้ย
เออ <laughs> อย่า
เอ้ย
นี่แน่
โอ้
เฮ้ยมันมาสองเหมือนกันเรามาสองเราก็มาสอง
แบ่งคู่แบ่งคู่แบ่งคู่
เออ เฮ้ยผมขอจัดการโจโกะ
อุ้ยโจโกะมาเล่นผมแล้ว
มานี่เจอผมดีกว่า เฮ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละแบ่งคู่แบ่งคู่เฮ้ยผมปักอะ
เออไม่เป็นไรเจ
ไม่นะ โอเคได้แล้ว ปากกายทมิน โดนคู่ไปเลยครับ
อุ้ย
ไปไหนครับโจโก โจโกะเหรอแอะอย่า
ว่าโดนระเบิดตูด
เฮ้ยเจ้าจะตายเหรอไม่ได้นะแบบเนี้ย
ผมโดนเจยิง skill ใส่มั่วขนาดนี้ นี่โดนคืนบ้างเป็นไงล่ะชอบยิง skill ใส่เพื่อนเนี่ย
อ๋อ <laughs> อ๋อ
friendly fire เนี่ย
ใจร้ายอ่ะ โอ้โหอะไรวะมีคนมาขัดผม
เออ เรียบร้อยดับไปหนึ่ง
โอ้ยเฮ้ยลิกะลิกะกัน เออเฮ้ยกันได้กันได้ผมกันได้ผมเดินสวนอยู่
ผมรอดเหรอ มันกันได้เหรอ
เออผมกันได้ มาเลย ลิกะอะไรโอ้
คุณโดนวาจาคำจ้าไปอะ
เออโดนวาจาคำสาปไป
เอ้ยเออ
ไอเด็กนี่กำเริบเสิร์ฟสารยิ่งนัก
อ่า โอ้ยผมตายแล้ว
คิดว่ามีลิกะเหลือเฟียวไง ฮะ
แม่งให้สาวช่วยอะ
เออไงสู้ไม่ได้ฟ้องแฟนโอ้โหไอเด็กนี่ เจอผม
ล่อลวงผู้หญิง
เอ้ยพวกล่อลวงผู้หญิงอย่างนี้แหละ เอ้ย
เอาผิดคน
อะไรเด็กล่อลวงผู้หญิง ไปไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็น
โอโคเซอร์ใจเย็น ไหนโอโคเซอร์อยู่ไหน
เอ้ยผมได้
ผมไม่ได้
เอ้ยไม่ได้
ไม่ผมจะโดนอกสื่อฟัน กดโตช่วยผมด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอาเลยเตะมัน
ไปเลย
ผมรอด้านซ้ายผมรอด้านซ้าย
เออ เอาเลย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 
ตุ้ม อ้าวกดพลาด โอ้โดนอีกแล้วผมโดนล้ำอีกแล้วแม่งล้ำผมอีกแล้ว
อ้าว ไม่เป็นไรผมไม่ให้มันฆ่าคุณหรอกไอ้ยมันกลับไปจะไปซ้ำศพเจด้วย
ใช่เหรอไอสัตว์เลวนี่ไอเด็กนี่มัน
เออสายเวทสีแดง
ไหนวะอยู่ไหนแล้ว
เอาพลาด มันจบแล้วเจ
ใช่เหรอมันจบแล้วเหรอ
ไว้ไว้เป็นหน้าที่ของโกโตอัปเกรดเอง
นั่นไงข้างหน้ากำลังไปครับ
มันตายแล้ว
เดี๋ยวมันก็เกิดแถวๆนี้แหละผมจำชื่อมันได้
ตรงนั้นเขาหนีกันมา
สวัสดีครับรุ่นพี่โอโคสึ โอ้อยู่ไว้โม
โอ้
ปากกายทมิน โอ้
เฮ้ยโดน
โอ้ no
ชิปปี้ชิปปี้ชัปป้าชัปป้า
โอ้โห อ๋อ
แย่แล้ว
ว้าว ผมอยู่ในพื้นที่ไรมาตาเอาจื้อนายก็โดนเหมือนกันเหรอ
ว่าไง ใช่แล้วล่ะเขาฟีสโนด้วยอะ
<laughs> ตูม
เฮ้ยนี่มันไอคนที่เราบูลลี่ไว้เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่เจไอคนที่เราที่ผมแบบว่าใช้ไอ้นั่นอะท่าดูดใส่เขาเรื่อยๆจนตายอะ เอาเป็นว่าผมจะแบบถอยออกมาห่างๆเขาก่อนแล้วกันเขาจะจำหน้าผมได้
<laughs> ผมจะไปหารุ่นพี่โอโกสึต่อผมแค้นโอโกสึ เอ้ยไอ้หนุ่มนี่ มาเลย ปากกายทมินไม่โดน What the fuck
ผมจะช่วยซูคุเจ เอง
What the fuck นี่
อาจารย์มาช่วยแล้วยูจิ
แต่ว่าผมจะไม่โดนผลของอาณาเขตใช่ไหม
อ่า
โอเค ข้ามมาเลยครับ
นี่เนี่ย
มุราสกิเลยมุราสกิเลย
ได้เลย
นั่นแหละลูกใหญ่ๆ
เออ
เกรียม เรียบร้อย ผมก็กางอาณาเขตได้เหมือนกันไปจื้อ โอ้ย
จริงอะ
อะไรวะ
เจระวังหลังเจระวังหลัง
ทำไม
เพราะเกมปิง
จื้อตอนนี้ผมสามารถการไอ้แปลงร่างได้แล้ว นี่เลย กลับมาแล้วสุคุนะ
เพราะ
มาเลยครับ ใครก็ได้ครับตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วครับ อยากหาคนไฟ
นี่เลยเจนี่ยูจิอยู่นี่
ไอ้เจ้ามึงยิงกูเหรอ
ไม่ผมยิงไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ยูตะ
มาเลยโยชิเทงไค
เรียบร้อย
ฟุกุมังวิสุชิ
ไม่มีใครอยู่ในวงเลยเจ
ไม่มีใครอยู่กับกูเลย
บูดเลย
<laughs> ยังบูดอ่ะ
ผมจัดการยูตะไปแล้วเจ
โอ้โหน้ำบูดคนเดียวเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีคนโดนแล้วมีคนเกิดไปโดนเฉยเลย
ใช่เหรอไอ้นั่นเนี่ย
โคตรซวยอ่ะ
<laughs> ไอ้นี่มันจะไปไหนฮะ
ผมเก็บหมดแล้วไม่เหลือใครละ
ใช่เหรอ ดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ผมก็อยากรู้กันมันคืออะไรไม่ผมไม่เห็นมีแบบนั้นบ้างเลย
น่าจะเป็นแบบว่ามูราสกิแต่เป็นแบบสีฟ้า
นั่นอะไรวะนะ
อาจจะต้องกระโดดใช้
เป็นอาอกแบบกระโดดใช่เหรอ
ต้องลองดู เอาไม่ใช่เว้ย
โอ้โอโอ้โอโอ้โอฆ่ากูเลย
เอาชิบหายโดนกันหมดเลย
โอ้
ใครใช้อ่ะ
ไอ้นี่ไงไอ้หมอเนี่ยไม่เออ
พี่ทรงเจ ถึงเวลาทำสิ่งนั้นแล้วเจ
อะไรอะ
reset ตัวไม่ได้มันไม่ให้ reset แล้ว
ออกแม่งเลยเฮีย
ออกแล้วเหรอ ออกด้วยไม่ต่อยผมไม่หยุดเลยไม่เกลียดผม
เออจริง